มาทำสลามแบบนี้กันฟูมากเลยนะ อย่างแรกใส่กาวลงไป ประมาณที่ตัวเองอยากได้เลย เราใส่ไปเกือบหมด ใส่คิริอิหรือฟองสบู่ก็ได้ ยิ่งใส่เยอะยิ่งฟูจะหมดละประเด็น อย่างที่สองคนให้มันเข้ากันเลย อย่างที่สองใส่สี และอย่างต่อไปใส่น้ำ น่าจะ จะตรงไหนไหม ให้มันได้นะอย่างนี้เลย เอาได้อย่างนี้ อย่างที่สองเรา เราทำตามในคอมเมนต์นะ อย่างที่สองเราก็ ใส่สลามลงไปนิดเดียว ประมาณนี้ เรามีแมวด้วยนะ นี่ ไม่ได้อะ